เป็นอิหยังล่ะคือตายว่าซั่น
สิชวนกันไปเก็บเห็ดแต่นี่นี่ว่างูกัดคนเก็บเห็ดตาย
พวกทางนั้นมันต่ออันดอน
ครับ เลยสิเปลี่ยนใจ
ทางไซมุ่นแหม ป่ามันสิลงไปทางไซมุ่น เขาบ่ให้เฮาไป เฮาสิหลง บ่แม่น เฮาสิหลง ป่าดีใหญ่ ป่าสิสอดไซมุ่น
มันเป็นหยังล่ะหลานคือตายว่าซั่น ไปเก็บเห็ดป่านั่นล่ะแม่ อันแถวผู้เจ้าลงไปนั่นล่ะ ลงไปนั่นว่าซั่น
เป็นหยังล่ะบาด
โอ้ย เจ็บดาก
จักมันเป็นอิหยังตาย
บ่ฮู้สาเหตุ
ว่า
เที่ยก็สิมีโรค
ประจำตัว
เป็นลมเป็นแล้งเฮาไปเมื่อยๆ
เอ้า ตายได้
มื้อนั้นเขาไปเก็บเห็ดขมไปแค่นี้
เอ้า เอ้ย
ข้อยไปเคลียร์คราวเดียว โอ้ย จะสิยื้อไปไกลแล้วแต่ว่าแขนบ่แม่นอีหนักพักขนาด
โอ้ย ย่างมากก็บ่ได้บ่ มันสิปวดบ่
คาเตียง ย่างไปบ่ได้ คาเตียง
เอาอย่า ออกสื่อนะ
ออกสื่อทั่วโลกก็
ออกสื่อนะ
มันจะเป็นอย่างนี้อย่ากว่า
พอละ เว้าเรื่องเห็ดจ้า
พากันไปเล่นน้ำเด้อลูก
นี่น่ะเวลา
พากันไปทงเด้อ อยู่ในบ้านนั่นล่ะ เล่นอยู่ในบ้าน
ทาปากเธอจะได้ไม่ทาปากคนอื่นแต่บ่คงนะ
เอาของบักหลาเด้อไป
หนัง หนัง
ไปเล่นน้ำไป
เขาเพิ่งหนังเรื่อง
สา
รักต้องเจียระไนก็ยาก มันเป็นหยังคือหัว
คั่วปลา เพราะว่าไปเล่นน้ำมันสาว
เขาตุกี้ก็บักกันใหญ่ไหนย่าน
อันนี้เขาบอกตะกร้อมันมีหอดบักงานเดียวบอกมันบ่ดี
โอ้ย
ไปเล่นน้ำสาว
จะไปเล่นน้ำสาวขี้เป็ดเด้อ
ว่านในอยู่หา
ขี้เป็ดเด้อ
ต้มยาหมา มันก็บอกไงว่ามันเห็นไปหาดอก
เออ เออ เออ
เยี่ยมชอบมันดังนี่แหละนะ
โทรศัพท์แม่สิแตกเด้อ
เจ็บดากที่แม่ตีเลยดาก
มันก็ได้เศร้าอยู่
เป็นฝี
ว้าย น้อยเดียว
ไปเล่นเอาใต้เฮียนพ่อใหญ่มีเด้อ
ก็เลยไปแวะ พ่อกับแม่อยู่เฮียนก็เอิ้นเขาไป
เล่นคราวเดียวก็ได้เอามาล่ะ
มันจังบ่ไกลบ้านได้ยินบ่ล่ะ
เออ น่ะ น้อยเดียว
เล่นเอาเฮียนพ่อใหญ่มีเนี่ย พ่อใหญ่มีน่ะ
เมื่อคืนมึงคือบ่ซักให้มันเข้า เอาไว้ เอาไว้ซะก่อน
แต่มันเพิ่นมีลิขสิทธิ์
แม่ใส่เท่านั้น
แต่ว่า โอ้ย บ่ได้ขออนุญาตนี่ล่ะ ผมก็ไปแวะเป็นธรรมดา กับพ่อแม่มันก็
บ้านนอกเข้าเนาะ
ต้อนรับผมดีอยู่เด้อล่ะ ว่าซั่น ว่าจังใดไปจังใด เห็นผมเพิ่นก็ดีใจอยู่ ว่าซั่น พ่อแม่ บัดมันว่ามันหลงมาว่าพ่อแม่มันตกใจ
อย่าให้มันแตกตื่มเด้อ
เข้าไป
ไผสิตกใจ คนคักๆ คนมาหาคนคักๆ สิตกใจเนี่ย
มันก็มัน
โอ้ย